ที่ข้าแขกเพื่อไปเทียนของเก่าบางแสขาวบ้านสีแผ่ในโซนข้างแต่บ้านตาซีโนมกุฎลายลายบางแคอย่างนี้โดยมะกอกเขาทอง นครสวรรค์ค่ะนครวัตถุทองปรากฏชุมแสงมากราบบางคนหน้าของประดงตะคงตะพรผีให้เกียรติหัวดงวังกรดคือจุดท่าแรกบางกระทุ่มแม่เพียงบ้านไก่ปลาย
รถไฟธรรมดาขบวน สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลกนะครับกำลังเดินทางเข้าสู่สถานีบางซื่อเก่านะฮะ ก็ออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับผมซึ่งยัง ไม่กี่ขบวนแล้วนะฮะที่ออกจากหัวลำโพงนะครับผม ขบวน สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลกนะครับ รถไฟธรรมดาไม่ระบุที่นั่งนะฮะผู้โดยสารสามารถนั่งตรงไหนก็ได้นะครับ เลือกที่นั่งได้ตามใจชอบนะฮะ ครับผม ใช่ครับ รถไฟธรรมดาขบวน สองศูนย์หนึ่ง นะครับกรุงเทพพิษณุโลกกำลังเดินทางออกจากสถานีรถไฟ บางซื่อเก่านะฮะ ออกจากบางซื่อเก่าก็ชมบรรยากาศของสถานีรถไฟ กรุงเทพอภิวัตรหรือว่าบางซื่อใหม่ไปก่อนนะครับ สิบโมงเช้าอะ แต่อากาศร้อนมากๆเลยนะฮะ ฤดูหนาวนะครับ ปลายเดือนพฤศจิกายน ถึงแล้วนะครับผมรถไฟธรรมดาขบวน สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลกนะฮะ สถานีรถไฟอยุธยานะครับผม ผู้คนลงสถานีนี้เยอะ มากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวดังอะฮะคนต่างชาติจะเยอะมากๆครับเนี่ยครับคนต่างชาติทั้งนั้นแหละ นี่บรรยากาศผู้คนหนาแน่นมากๆอะฮะ ลงก็มากขึ้นก็มากนะฮะ นี่ครับผมนักท่องเที่ยวทั้งนั้นแหละฮะ สุดยอดไปเลยครับดูครับหนาแน่นมากๆครับ อากาศร้อนๆนะครับ
สถานีอยุธยานะครับ
นี่สัญญาณออกรถมาแล้วนะ รถไฟธรรมดาขบวนสองศูนย์หนึ่งนะครับกรุงเทพพิษณุโลก ฤดูหนาวนะปลายเดือนพฤศจิกายนครับผม อากาศร้อนมากๆนะฮะฤดูหนาวนะครับแต่อากาศร้อนมากครับผม ขายของบนรถไฟนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะ ยิ่งรถไฟท้องถิ่นรถไฟธรรมดานี่แม่ค้าจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม มา แถวอยุธยาก็ ทุ่งนาเยอะฮะ บรรยากาศจากรถไฟขบวนสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกนะฮะ ปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะ ฤดูหนาวนะครับผมแต่ อากาศร้อนมากๆเลยนะฮะ ตอนเที่ยงเที่ยงนะฮะ อาจจะมีเย็นนิดหน่อยช่วงเช้าๆนะครับผม บรรยากาศของภาคกลางก็เป็นบรรยากาศของท้องทุ่งนาแบบนี้แหละครับ รถไฟขบวน สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลกนะครับกำลังเดินทางออกจาก สถานีรถไฟโคกกระเทียมนะฮะ นี่เป็นแคมป์ก่อสร้างของบริษัทดังนะฮะ ก็ก่อสร้างรถไฟทางคู่ฮะนี่ชานชาลาของรถไฟ ทางคู่นะฮะก็เสร็จไปเยอะแล้วนะครับผม ทางคู่สายเหนือนะฮะก็ นี่เสร็จไปเยอะมากแล้วนะครับผม ฤดูหนาวนะ แต่อากาศร้อนมากครับผม อาหารบนรถไฟกับนักเดินทางนะฮะ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะถึงแม้ว่าราคามันจะแพงกว่าปกติ แต่ด้วยความหิวอ่ะมันก็ต้องกินนะครับผม เพราะว่ารถไฟท้องถิ่นหรือว่ารถไฟธรรมดาเนี่ยมันมีเวลาการเดินทางที่ยาวนานนะ จอดทุกสถานีนะครับผม ก็เดินทางเป็นวันๆนะฮะหรือครึ่งวันกว่าๆนะครับผม มันก็ต้องกินนะฮะ ครับ
กรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลกมีตั๋วใช้ในการโดยสารและโปรดขึ้นสถานที่นั่งบนประตูรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่สองศูนย์หนึ่งว่าออกจากสถานีบ้านนาคีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดงมะกุ สถานีหัวหวายและสถานีหนองโพเป็นสถานีต่อไปตามลำดับนะครับ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านอย่าใช้บริเวณบันไดหรือข้อต่อของขบวนรถเป็นที่พักโดยสาร หากพลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายแก่ชีวิตได้ครับ
สถานีรถไฟตาคลีนะครับผม เก่าแก่มากแล้วนะฮะ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าถือโยก หรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถ ขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
สถานีรถไฟชุมแสงนะครับผม
ขบวนรถเที่ยวนี้รอหลีกขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวล่องครับ
<laughs> ก็ รอดีทางนิดหนึ่งนะฮะก็ไม่กี่นาทีนะสี่ห้านาทีก็มาแล้วแหละ สถานีเก่าแก่นะฮะ นี่ด้านหลังก็ปัจจุบันก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมานะฮะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มผมนิดหน่อยนะฮะ บรรยากาศ ปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะ ไม่หนาวนะฮะ ร้อนมากโดยซ้ำไปครับผม รถไฟธรรมดาขบวนสองศูนย์หนึ่งนะครับ กรุงเทพพิษณุโลกกำลังเดินทางออกจากสถานีรถไฟพิจิตรนะฮะ ตอนเย็นๆแล้วนะครับผม บรรยากาศก็ออกเย็นนิดหน่อยนะฮะ ฤดูหนาวที่ไม่หนาวนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ย อากาศดีทีเดียวนะครับ ผู้โดยสารก็เริ่มหมดแรงกันแล้วนะ <laughs> เริ่มหลับกันแล้วนะ บรรยากาศ ขบวนรถไฟสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกนะตอนที่ห้าโมงครึ่งนะครับผม แสงแดดยังจ้าอยู่นะ ฤดูหนาวนะครับผมแต่ก็ไม่หนาวนะ ตอนนี้ใกล้ถึงสถานีจุดหมายปลายทางที่พิษณุโลกแล้วนะ คนท้องถิ่นเรียกพิษโลกนะฮะเมืองพิษโลกครับ เสียงค่อนข้างดังเยอะเลยนะฮะ
สถานีพิษณุโลกมีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางกระทุ่มแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีแม่เตี้ย บ้านใหม่ และสถานีพิษณุโลกเป็นสถานีปลายทางครับ
สถานีรถไฟบางกระทุ่มนะฮะ ก็ บนรถไฟขบวนสองศูนย์หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีจุดหมายปลายทางที่พิษณุโลกแล้วนะครับผม ค่อนข้างจะตรงเวลานะฮะเที่ยวนี้ครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะฮะ บรรยากาศท้องไร่ปลายนานะฮะ บนรถไฟธรรมดาขบวนสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะของภาคกลางนะครับ ก็จะมีนาเยอะเป็นพิเศษนะ ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรนะครับเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นวัดใหญ่เหมือนกันนะฮะ ถึงแล้วสถานีสุดท้ายปลายทางของรถคันนี้นะฮะสถานีรถไฟพิษณุโลกครับผมขบวนสองศูนย์หนึ่งนะฮะ เข้าตรงเวลาอยู่นะครับผม สถานีพิษณุโลก มาถึงแล้วไปลงก็ต้องลงแล้วรถสุดสายแล้ว รถสุดสายแล้วนะฮะ ไม่ลงก็ต้องลงแล้วนะครับ สถานีรถไฟพิษณุโลกนะฮะตอนหกโมงเย็นนะครับผม ตอนฤดูหนาวเนี่ย จะมืดเร็วนะฮะ พอมืดเร็วเนี่ยก็ เนี่ยครับหกโมงเย็นก็มืดแล้วนะฮะ บรรยากาศครับผม ฤดูหนาวที่ไม่หนาวนะฮะ <laughs> ก็เข้าใจว่าลมหนาวน่าจะมากลางเดือนธันวาแถวโน้นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้พฤศจิกายนแล้วก็ ปลายเดือนแล้วนะฮะจะขึ้นธันวาแล้วก็ยังไม่หนาวนะครับผม สถานีพิษณุโลกนะฮะ คนท้องถิ่นเรียกเมืองพิโลกพิโลกนะฮะ นี่ครับผม มีคนมาต้อนรับเพียบเลยนะ <laughs> เดี๋ยวปากทางครับ ครับรถเมล์รับจ้างนะฮะ อาชีพเขานะครับ